นะครับผมมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกินไปหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมแล้วโมบากันไปอีกรอบนะฮะ บึ้มบ้ามซัมไปกันไปแล้วจังหวะนี้ โอเคครับสวยมาก แล้วจังหวะนี้ ไหลยาวๆไปนะครับ ไหลมาไม่พักเลยวะ scatter สามตัวมาเดิมนะครับผม แป๊บเดียวได้เป็นพันแล้วคนดูสองนาทีนะครับผม ส่วนใครที่เล่นได้แล้วนะครับผมแนะนำไม่ถอนเลยนะครับไม่แนะนำเล่นต่อเด้อ นะครับไม่งั้นโดนแน่นอนนะท่านผู้ชม โอ้โห สวยจัดนะฮะ โบบากันไปนี่ครับผม โบบากันไปนะครับ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube ท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Lucky Piggy นั่นเองนะครับหมู่น้ำโชคนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุนหนึ่งร้อยจะเป็นเช่นไรนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะฮะไปเลย bet ห้านะฮะ ไปเลยครับผม ยาวๆนะฮะท่านผู้ชม เออมาเปิดมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะฮะวันนี้จะเป็นเช่นไรนี่ครับแต่ว่าไหลไม่หยุดเลยตั้งแต่เข้ามานะฮะ เอาเรื่อง สวยครับผมสิบแปดบาทนะฮะ ไหลไปนี่ครับผมโอ้ยเชีย เอาเรื่องจัด และจังหวะนี้ยังไงเนี่ยฮะท่านผู้ชม จังหวะนี้ยังไง โอ้ยมาได้ลุ้นอยู่นะครับผม จังหวะนี้โคตรสวยโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมคอมโบนะฮะ ได้มาทั้งหมดนะครับผมก็อยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับกำไรภายในหนึ่งนาทีนี่ครับผมก็ถือว่าแตกโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมส่วนใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ โบไปครับสี่สิบหกบาทนะฮะท่านผู้ชม สวยครับท่านผู้ชมมา แล้วมาดิมาดิท่านผู้ชมหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วจังหวะนี้ โป๊ะสวยแล้วจังหวะนี้ โป๊ะสวย อือหือ โคตรโคตรตึงโคตรอันตรายนี่ครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวยๆงามๆนะครับผมสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับจุดยี่สิบห้าสตางค์นะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมา แล้วจังหวะนี้โอ้โหเกินไปหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมแล้วโมบากันไปอีกรอบนะฮะ บึ้มบ้ามซัมไปกันไปแล้วจังหวะนี้ โอเคครับสวยมาก แล้วจังหวะนี้ ไหลยาวๆไปนะครับ อือหือไหลมาไม่พักเลยวะ scatter สามตัวมาเดิมนะครับผม อือแป๊บเดียวได้เป็นพันแล้วคนดูสองนาทีนะครับผมส่วนใครที่เล่นได้แล้วนะครับผมแนะนำให้ถอนเลยนะครับไม่แนะนำเล่นต่อเด้อ นะครับไม่งั้นโดนแน่นอนนะท่านผู้ชม โอ้โหสวยจัดนะฮะ โบบากันไปนี่ครับผม โบบากันไปนะครับผม แล้วจังหวะนี้โอ้โห สิบสองจุดห้าสิบ สตางค์นะครับผมก็ถือว่าเป็น combo ที่สวยอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคเลยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไปกันต่อแล้วกันนะครับผมยังไงนะฮะแต่ส่วนมากผมเล่นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แบบเข้า free game สักเท่าไหร่นะบางเกมนะครับผมก็ด้านนอกไหลโคตรตึง โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับผม ดูดิไหลเหมือนน้ำเลยเฮ้ยโอ้โห จัดเป็นสิบหน่อยแล้วกันนะฮะไปสักสิบหมุนนะฮะสิบ auto spin นะครับผม ดูแค่ combo ก็รู้ นี่ไงเป็นไง นี่ไง นี่ไงเข้าอีกแล้วปรับปุ๊บโอ้โหร้อยแปดสิบแต่ละดอกดูดิ โป๊ะโอ้โห scatter ยังไงหนึ่งช่อง เลมอนลงมานะฮะแต่ว่าได้ลุ้นต่ออยู่ ก็โอเคนะครับผมก็ถือว่า ตึงชาตินะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผม Lucky Piggy ได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมดูถูกไม่ได้เลยในเกมนี้ อือหือพันเจ็ดแล้วนะ พันเจ็ดแล้วนะพวก โอ้โหพันแปด คูณเจ็ดอู้สองพัน เข้าเน้นๆเลยอ่ะคนดู ไอ้เชี่ย โอ้โหวันนี้ตึงจัดเลยว่ะนิ่มๆทุกเกมเลยเฮ้ย กินกรัมนะครับผมกินกรัม เอาเลยแฮวคิวโอ้โหสี่สิบบาท เอมา คูณสองนะฮะ อุ้ยรวยจัดเลย อุ้ยหกร้อยดอกนี้ สามพันมีเป้าสามพันมีเป้า โอ้โห อือหือสามพันต้องมาแล้วปะอีกร้อยเดียว โอ้โห โอเคครับผมไม่ถึงนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ได้กำไรอีกแล้วนะครับเกือบ สามพัน เลย ขาดไปแค่ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับก็จะได้ สามพัน นะฮะคนดู ก็โอเคครับคลิปนี้ก็เลิกกันเลยแล้วกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.